สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมก็พาพี่ๆทุกท่านมาเที่ยวที่ สิบปะฮอตสปริง จังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับสิบปะฮอตสปริงน้ำพุร้อนเนี่ยนะครับ เป็นน้ำพุร้อนขนาดกลาง ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สามสิบแปด ไร่ เป็น รีสอร์ทส่วนตัวนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสหกรณ์ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับความพิเศษของที่สิบปะฮอตสปริงแห่งนี้นะครับ ก็เป็น น้ำพุร้อนนะครับ แบบว่า indoor และ outdoor ด้วยนะครับ มีแช่ออนเซ็นทั้ง ในห้องแล้วก็ ด้านนอกด้วยนะครับผม รีสอร์ทแห่งนี้นะครับผมโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติในเนื้อที่ สามสิบแปด ไร่นะครับ ภายในร่มรื่น ส่วนตัวบ้านพักนะครับ ก็เป็นแบบบ้านดินนะครับ แอบอิงธรรมชาติ นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็ยังมี camping zone สำหรับผู้ที่ต้องการมาพักแบบนอนเต็นท์นะครับ สัมผัส สัมผัสบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติอีกด้วยครับ นี่ครับ ก็เป็นบริเวณบ้านพักของที่สิบปะฮอตสปริงแห่งนี้นะครับ บริเวณ ลานแถวนี้นะครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์สำหรับหน้าหนาวนะครับ ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการมาเป็นแบบหมู่คณะหรือว่า เป็น private นะ สำหรับวันนี้นะครับที่พักเราก็เป็นบ้านดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันครับ หลังจากที่เปิดมาแล้วนะครับ ก็จะพบ เป็น ห้องนะครับ ก็กว้างขวางดีนะครับ สำหรับ สองถึงสาม ท่านนะครับ เตียงนอนก็จะแข็งไปนิดนึง สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะครับ ไดร์เป่าผม ตู้เย็น แอร์ ทีวี นะครับผม กาน้ำต้มน้ำร้อนก็ครบครันนะครับ ภายในห้องก็มีน้ำดื่มให้ สอง ขวดนะครับ ฟรี นี่ครับ ก็เป็นบริเวณด้านในบ้านดินนะครับ ที่เราเข้ามาพักกันในวันนี้นะครับ สนนราคานี่วันที่ผมไปนี่ก็อยู่ที่ประมาณหลังละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ยังไงก็สอบถามเจ้าหน้าที่ที่พักอีกทีนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ รอบๆห้องพักนะครับ ก็ตกแต่งได้ ลงตัวผสมผสานระหว่างความเป็นสไตล์ลอฟกับบ้านดินได้อย่างเหมาะสม เดี๋ยวผมพาพี่ๆทุกท่านเข้าไปชมด้านใน ห้องน้ำนะครับ นี่ครับก็มี อ่างออนเซ็นนะครับ หรือว่าน้ำพุร้อนนะครับ ไว้เป็นส่วนตัว สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ไม่ชอบ ความวุ่นวายนะครับ ก็จะเป็นแบบ private ให้ ภายใน ห้องพักของเราเลยนะครับ ผมว่า มันยอดเยี่ยมมากสำหรับที่สิบปะแห่งนี้นะครับ บรรยากาศภายใน ห้องออนเซ็นนี่ก็ตกแต่ง ได้ราบรื่นดีครับผม แล้วก็เป็นกันเองนะครับ มัน ดูอบอุ่นมากๆครับ เหมาะกับการนั่งแช่ น้ำออนเซ็นนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณรอบๆภายในนะครับ ที่ผมชอบแห่งนี้มากๆ คือการตกแต่งเป็นสไตล์ลอฟนะครับ ผสมผสานกับบ้านดินนี่แหละครับ ที่มันดูลงตัวมากมายนะครับ มีหิน รองน้ำด้วยนะครับ ก็ ดูดีไปอีกแบบครับ หลังจากที่เราชมด้านในเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมด้านนอกกันครับ นี่ครับเป็นบริเวณด้านนอกของบ้านดินที่ผมพักในคืนวันนี้นะครับ ก็มีสักประมาณสักสิบหลังได้นะครับ ส่วนด้านนอกก็ เป็นสวน สำหรับไว้กางเต็นท์รองรับพี่ๆทุกท่านที่มาเป็นกรุ๊ปหรือเป็นหมู่คณะที่ไม่อยากนอนบ้านดินเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราชมด้านในเสร็จแล้วนะครับ ผมก็พาพี่ๆทุกท่านมาที่ด้านนอกนะครับ ก็เป็น hot spring แบบ pool นะครับ แล้วก็เป็นแบบว่า outside นะครับ นี่ครับก็จะมีห้องแต่งตัว แล้วก็ป้ายคำเตือนต่างๆสำหรับการแช่น้ำพุร้อน การออนเซ็นที่นี่นะครับ ห้องก็เป็นสัดส่วนตกแต่งได้อย่างลงตัวมากนะครับ ผมชอบครับ ความสะอาดก็ ให้แปดเต็มสิบนะครับ ถึงจะไม่สะอาดมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีใบไม้ ก็เข้าใจครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจัดจัดได้ลงตัวแล้วก็ผสมผสานได้ดีเยี่ยมครับ นี่ครับวิวสวยงามมากสำหรับท่านที่ต้องการที่จะแช่น้ำพุร้อนไปด้วย แล้วก็ชมธรรมชาติไปด้วยนะครับ ผมแนะนำนะครับ สำหรับบ่อที่นี่นะครับ ก็มีรู้สึกว่าจะมีสามบ่อนะครับ ก็ เขาจะมีป้ายเตือนว่าบ่อไหนลงได้บ่อไหนลงไม่ได้นะครับ แต่สำหรับบ่อนี้ลงได้นะครับ แช่แบบชิลๆเลยครับนี่ครับผมชอบมาก หลังจากที่เมื่อคืนนี้เราได้แช่น้ำพุร้อนเสร็จแล้วนะครับ ก็นอนพักผ่อนเต็มอิ่มนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินของที่สิบปะฮอตสปริงนะครับ ก็ตกแต่งเป็นแบบ บ้านเรือนไทยนะครับ ผสมผสานระหว่างสไตล์ล้านนาได้อย่างลงตัวมากนะครับ สวยงามไปอีกแบบครับ สำหรับอาหารเช้านะครับ ที่นี่ก็เริ่มประมาณ เจ็ดโมงนะครับ อาหารเช้าก็เป็นแบบสไตล์สุขภาพนะครับ ชอบครับผมชอบที่นี่นะครับ สำหรับสิบปะฮอตสปริงนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ท่านจะขึ้น แม่กำปองนะครับ แวะมาเที่ยวได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ จากพิกัดมาสิบปะฮอตสปริงนี้ก็มาถึงได้นะครับ นี่ครับ บริเวณกว้างขวางนะครับสำหรับโต๊ะทานอาหารเช้าของที่นี่นะครับ นี่ครับ ก็อาหารเช้าก็ยอดเยี่ยมด้วยครับ เหมาะแก่ท่านที่ต้องการรักษาสุขภาพนะครับ ทริปนี้ก็เป็นทริปที่ดูแลสุขภาพอย่างแท้จริงนะครับ ทริปนี้ผมก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ